แม่ยกแรกนี่ทำท่าจะไปแหล่ไม่ไปแหล่นะครับทางด้านของมุมน้ำเงินแก่นคูณ โอ้โหชื่อดีซะด้วยคุณพิเชษฐ์
แก่นคูณ
แก่นคูณ
มาแบบแม่ทัพภาคเลยนะอ้าว หมัด1 2ดันแทงขวาสู้มาเอาละครับ แม่ ต้องถือว่าโดยภาพรวมครับดีขึ้นเรื่อยๆครับแก่นคูณ แต่ว่าก็ยังวิกฤตอยู่นะครับเพราะว่าเกมรุกของดำทมิฬน่ากลัวเลยครับโอ้ยเอาละคัดหมัดขวาบวกสวนสู้มา ล็อกในบิดมาตี
มาลุ้นระทึกเลยทีเดียวครับตอนนี้มังกรนางเลิงโกน้อยของเรานี่ต้องอัดฉีดหน่อยแล้วนะครับแม่ดำทมิฬนี่ต้องเผด็จศึกให้อยู่ชนะน็อกมา3ไฟแล้ว แม่นี่ยก3นะครับเป็นยกที่ ดำทมิฬนี่ไม่เคยเลยนะครับต้องน็อกใน3ยกถ้าขึ้นยก4อันตรายเลยทีเดียว
โอ้โห ต้องขอบคุณเลยครับน้องๆบนเวทีหัวหน้าคณะ คุณครูประสิทธิ์ประสาทคุณพ่อคุณแม่ต้นสังกัดโรงเรียนบ้านช่องเนี่ยเงี้ยมันต้องอย่างนี้ครับ มวยไทยเหยาะนิดเติมหน่อยเสียบเข้าไปตีเข้าไป กีฬาของลูกผู้ชายคุณสมหมายบอกว่าสู้กันแบบลูกผู้ชายคุณพิเชษฐ์
เหมือนดังบทเพลงเลยนะครับ
สอสมหมายจัดให้นะพี่น้อง
วางแข้งไปทีหนึ่งแข้งไปทีหนึ่ง เอาละครับแทงเข่าซ้าย แม่อย่างนี้พลังอัดฉีดต้องมานะคุณเบกกี้นะ มวยสดอย่างนี้ต้องมาแล้ว
คนน้อยมังกรดังเลิง
ขวางมา แม่เสียงเฮมันดังแบบยังไม่สุดนะครับแก่นคูณมันยังไม่สุดครับมันต้องแบบ
มันต้องมีมนแคนด้วย
จังหวะ มันแบบ
มันต้องมีมนแคนด้วย
แม
มน่แคนแก่นคูณ
เอา ปากงัดศอกมาตี เอาบิดเข้าเหลี่ยมนี้ เกาะไม่ได้เปรียบครับแต่ว่าตีได้ครับพยายามจะขวางครับ
ต้องเจ็บต้องทีต้องแรงต้องเน้นครับ มวยเข่า แต่ว่าไม่แน่ครับหมัดมวยโป้งเดียวทีเดียวนี่อาจจะเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนชีวิตได้ ไปเล่นจังหวะฝีมือแล้วครับแก่นคูณอ้าวนายอีกแล้ว มาเกาะแล้วรูด กระเด้งตี บิดมา แม่ บิดดีนะครับแต่ว่ายกยังไม่เข้าองศาเท่าไหร่ แล้วไปหันข้างมานี่แหม จะมาเป็นประเทืองไม่ได้นะคุณเมื่อกี้
เอาใส่กันเต็มๆนะครับมาดูจังหวะเหลี่ยมดำทมิฬนะครับเหลี่ยมเนี่ยครับ หัวไปมุดเชือกก่อนแก่นคูณแม่แก่นคูณนี่เสียงดีนะครับกองเชียร์ดีแม่ถ้าได้มนแคนมาเสริมนี่สนุกเลยทีเดียวเอาตีเข่าขวา หล่นลงไปอีกโอ้โหขาอ่อน
ผลัดกันรุกผลัดกันรับผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบนิ้วเตะขวาล่างปลายยกที่4นะครับแม่แก่นคูณงัดเอา
โอ้
ดำทมิฬล้มอยู่ล่างนะครับตอนนี้ปาดมาอีกทีนึง เอาละครับตอนนี้เกมยังเปิดอยู่นะครับมัดมา1 2ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้างดเงนนิดนึงเอาลงไหมไม่ลงครับขวางไว้ล็อกไว้แม่ตอนนี้เสียงอึ้งไปหมดแล้วในเวที
นี่แหละครับเกมของคนล่าฝันขวัญใจมวยรอบดำทมิฬต่อยขวา มาทีมงานมังกรนางเลิงอัดฉีดมาเต็มกระบะเลยทีเดียว
อัดฉีดแดงก็มีนะตอนนี้อัดฉีดแดงนี่50,000เอาอีกรอบนึงตอนนี้ใครชนะก็มีอัดฉีดแน่นอนนะครับจะเป็นแดงหรือน้ำเงินเท่านั้นแหละเอา
อ้าว อ้าว รักแดงเชียร์แดงรักน้ำเงินเชียร์น้ำเงิน
เอา
อ้าวว่ากันไปครับ
น้
ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด
ำเงินรับน้ำเงินรับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ
พ่อบุญรับแล้วครับตอนนี้แก่นคูณ
ต้อง รับมากไม่ได้นะต้องออกด้วยครับ
แม่โดยปัด1-2ครับเอียงไปเอียงมาเลยครับแม่ตอนนี้โดนบัตรเอียงไปเอียงมา
ไม่ มาแล้วครับแม่รับอย่างเดียวเอ้า ทำไมครับแม่ตอนนี้น้ำมูกน้ำลายกระเด็นแล้วการคุณโงนเงยไปมาตายเอ้าโดนหมัดรับแกโยกไปไหนครับแม่โยกแบบสามารถเลยป่ะครับเนี่ยเอ้าล็อกไว้ล็อกไว้โอ้ยแข้งซ้ายได้มาต่อยท้องจุกอีกทีหนึ่งมาบวกขึ้นโอ้ยใจจะวายครับคู่นี้คุณเชื้อชายเป็นไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาครับ
โอ้โห
หล่นไม่หล่นหลับไม่หลับ
เอาแล้วครับ เอาครับผมว่าที่แน่ๆจบยกนี้มีเสียงปรบมือแน่ครับ
โอ
จะออกแดงหรือ้น้ำเงินไม่รู้นาทีนี้แต่ว่าตอนนี้แกถอยอย่างเดียวครับ
แกหมด
แก่นคูณ
แกหมด
โอ้โหโดนพายุหมัดเข้าไป
โอ้ น้ำเงินอ้าวโหนี่ไงครับ นี่ไงครับ มากรรมการ ออกน้ำเงินครับ แก่นคูณ ส.สกุลเพชรครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ